สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่กำลังมองหาโปรแกรมจำลอง Android เล่นเกมมือถือบน พี ซี ผมขอแนะนำโปรแกรม LDPlayer Partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือ เป็นโปรแกรม Emulator ที่รวดเร็วที่สุด ดีและเสถียรที่สุดในปัจจุบัน หรือว่าใครที่เป็นสาย Re ไอ ดี แบบผมนะครับ ทาง LDPlayer สามารถโคลนหน้าจอหลายๆจอได้ และยังสามารถตั้งค่า Auto Click พร้อมกันได้หลายหน้าจอทำให้สะดวกสบายไม่เสียเวลาในการ Re ไอ ดี หรือว่าใครนะครับที่เล่นเกมแนวตั้งนะทางโปรแกรม LDPlayer สามารถปรับเกมแนวตั้งให้เป็นแนวนอนได้ในหลายๆเกมนะครับ ถ้าใครสนใจดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันครับผมโปรแกรม LDPlayer โปรแกรม Emulator ที่ดีที่สุด
สวัสดีครับ อยู่กับผม MaLenGame วันนี้ก็อยู่ในเกม The Strongest Hero เกมมือถือแนว Idle RPG จัดทีมเหล่าฮีโร่ในโลกเทพนิยาย ตะลุยด่านในโลกแฟนตาซี เปิดใหม่ของทางค่าย x7game เล่นได้ทั้ง iOS และ Android ครับ สำหรับผู้เล่นใหม่ทาง x7game ได้ทำการแจก วี ไอ พี สิบ แจกคูปองบัตรเติมเงินฟรี หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อยแปดสิบ หยวน หรือประมาณ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทไทย สำหรับใครที่เป็นผู้เล่นใหม่ เกมนี้เล่นได้แบบสบายๆเลยนะครับผม ตัวเกมยังไม่มีภาษาไทยนะครับผมในอนาคตจะอัปเดตเข้ามานะ อ่ะโอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูระบบหลักๆภายในตัวเกมและระบบ gameplay ครับ สำหรับคูปองบัตรเติมเงินฟรีนะครับผมสำหรับผู้เล่นใหม่เนาะวิธีการรับฟรีให้เรามากดรับที่ซองจดหมายตรงนี้ครับ นี่มันจะแจกใช่ไหมครับอ่ามันจะแจกเนาะเนี่ยตรงนี้กดรับให้หมดเลย มันจะแจกอ่า ห้าพัน คูปองเนาะนะครับสองอย่างตรงนี้เนาะกดรับเลยนะครับ เราจะได้รับมาแล้ว หนึ่งหมื่น คูปองเนาะแล้วก็มากดรับตรงนี้เห็นไหมครับเนี่ยที่เป็นรูปบัตรมงกุฎตรงนี้เนาะตรงนี้รับได้อีก หกพันสี่ร้อยแปดสิบ นะครับผมนะนี่กดรับได้เลยแจกทุกวันนะในส่วนนี้เนาะอ่าเราจะได้รับคูปองฟรี เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทแล้วนะครับผมเราสามารถซื้อได้ทุกแพ็คเติมเงินได้ภายในเกมได้เลยนะครับผม สำหรับวิธีการเล่นก็ให้เรามาที่ Adventure กลางหน้าจอได้เลยครับผมอ่าเกมนี้จะเป็นแนว Idle RPG เนาะก็จะมีรางวัล Idle ให้เรากดรับอ่ามาที่หีบสมบัติปีศาจตรงนี้ครับนี่มันก็จะบอทอ่า เอ เอฟ เค เนาะบอททรัพยากรให้เรานะครับผมฟรีนะ สูงสุดอยู่ที่ประมาณ แปดถึงสิบ ชั่วโมงนะครับผมเนาะนะครับแล้วก็จะได้รับพวก อี เอ็กซ์ พี เพชรม้วนคัมภีร์น้ำยาอัปเกรดตัวละครในพวกนี้เนาะกดรับได้เลยครับ นี่ ได้รับแล้วนะครับผมแล้วก็เกมนี้เราจะเล่นผ่าน อ่าบทเนื้อเรื่องเนาะอย่างเช่นผมอยู่ที่บทที่สองด่าน สองขีดสิบสี่ นะครับกดที่เข้าไป สำหรับเกม The Strongest Hero นะผมเราสามารถจัดทีมได้สูงสุด ห้า ตัวละครนะครับผมอ่าแล้วก็ตัวละครเกมนี้ก็จะเป็น อ่างานอาร์ตนะครับผมออกแบบ dark dark นิดนึงเนาะอ่าจะเป็น อ่าเหล่าฮีโร่เทพนิยายแล้วก็แฟนตาซีนะครับผมนะเนี่ยก็จะมีหงอคงนะครับมีเทพจีนนะครับ อ่าแล้วก็มีตัวละครอนิเมะด้วยนะทุกคนนะ อ่าแล้วก็ ธาตุของตัวละครเกมนี้ก็จะมีทั้งหมด เจ็ดธาตุนะครับทุกคนนะมีธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมธาตุแสงธาตุมืดธาตุพิเศษนะครับผมแล้วก็ อ่าธาตุแบบ สุดยอดแห่งเทพเลยนะผมธาตุสุดท้ายเนาะแล้วก็สายของตัวละครก็จะมีสายแท้งสายโจมตีกายภาพสายโจมตีเวทแล้วก็สาย support นะครับผมนะแล้วก็จะมีระบบแพ้ทางชนะทางของธาตุต่างๆเนาะ อ่าแล้วก็จะมีในส่วนของโบนัสธาตุนะครับถ้าเราจัดทีมธาตุเดียวกันลงมันก็จะบวก เอ ที เค เอช พี ให้เราเนาะอ่า แล้วก็จะมีให้เราปรับเปลี่ยน อ่ารูปแบบการจัดทีมเนาะเนี่ย มันก็จะปลดล็อกตามเลเวลของเราเนาะนะครับอืมปลดล็อกตอนเลเวลยี่สิบนะครับเห็นไหมครับ อ่าปลดล็อกครบทั้งหกแบบเลยนะครับผมนะ อ่า โอเคครับผมจัดทีมเสร็จก็กด บันทึกตรงนี้เนาะกดต่อสู้ได้เลยครับ สำหรับระบบการต่อสู้ก็มันจะต่อสู้เราอัตโนมัติเนาะมีเร่งความเร็วสูงสุดที่คูณสองครับ เรียบร้อยนะครับผม พอเราชนะก็จะได้รับ อี เอ็กซ์ พี แล้วก็ทรัพยากรต่างๆเนาะเดี๋ยวเรามาดูอีกรอบหนึ่งครับ ไปแบบไวมากนะ อันนี้จะเป็น dungeon นะครับผมนะ เป็น dungeon ประจำวันเนาะอันนี้ โอเคเราอย่าเพิ่งเล่นนะเรามาดูระบบต่อสู้ก่อน นี่ ตะลุยด่านไปเรื่อยๆเนาะเนี่ย ผ่านด่านสบายๆนะทุกคนนะไม่แจกคูปอง เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับผมนะซื้อได้ทุกแพ็คนะภายในเกมนะครับ นี่ประมาณนี้เลยครับผมสำหรับระบบการต่อสู้เนาะ แล้วก็ในแอป เอ็กซ์ เซเว่น Game ก็จะมีฟังก์ชันต่างๆเราใช้เนาะไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันการแปลภาษาเพิ่มความเร็วเกม Booster วี พี เอ็น คลิกอัตโนมัติโหมดภาพซ้อนภาพแล้วก็โคลนเกมนะครับผมนะถ้าเราอยากจะผ่านด่านไวๆก็นี่ครับเพิ่มความเร็วเกมตรงนี้นะ ใช้ที่คูณเจ็ดแล้วว่าคูณสิบไปเลยนะทุกคนอืม อ่าแล้วก็จะมีในส่วนของระบบ dungeon ประจำวันเนาะตรงนี้นะครับ การฟาร์มหาพวกทรัพยากรต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น อ่าเศษตัวละครเนาะอ่าตัวกาชานะครับ หินเลื่อนขั้นอะไรพวกนี้เนาะเราสามารถฟาร์มหาได้นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของระบบการไต่หอคอยนะครับผมอืม การตะลุยด่านหอคอยนะก็มีการจัดอันดับนะครับได้รับของรางวัลอะไรพวกนี้เนาะ การไต่หอคอยก็เหมือนเกม Idle อาร์ พี จี อ่า Idle อาร์ พี จี ทั่วไปนะครับ จัดทีมแล้วก็กดต่อสู้แค่นั้นเองนะครับ ก็ปล่อยให้มันต่อสู้ให้อัตโนมัตินะครับผมนะ อืมภาพงาน dark นะผม สวยจัดนะประมาณนี้ครับผมนะได้รับของรางวัลแล้วนะครับ ก็จะมี Arena พี พี เนาะ Arena ก็จะวัดที่ค่าพลังนะทุกคนนะนะครับก็ให้เราจัดทีมตรงนี้ อ่าให้เราจัดทีมเนาะจัดทีมตรงนี้ จัดทีมนะครับ จัดทีมตัวละครที่เราจัดทีมผ่านด่านได้เลยเนาะนะ ผมว่าตอนนี้นะครับไอตัวนี้เนี่ยตัวนี้น่าจะเก่งสุดในเกมนะตอนนี้นะเป็นธาตุพิเศษไงทุกคน อืม เฮ้ผมจัดประมาณนี้ วูคองก็เก่งนะธาตุมืดนะครับวัดที่ค่าพลังเนาะ ต่อสู้เลยอ่ะถ้าค่าพลังเราเยอะกว่าศัตรูมันจะ ต่อสู้เราอัตโนมัติเลยเนาะเราไม่ต้องดูแอนิเมชันนะครับผมอ่า ต่อไปจะเป็นระบบตัวละครเนาะนี่ระบบตัวละครก็จะเป็นงาน art แบบ dark dark เนาะอืมฮีโร่ เหล่าเทพนิยายแฟนตาซีอะไรพวกนี้เนาะ มีเทพจีนอะไรพวกนี้นะเดี๋ยวเรามาดูอัลบั้มของตัวละครครับ อัลบั้มตัวละคร ขออนุญาตกดเข้าไปก่อนนะตรงนี้หรือเปล่า อัลบั้มดูไม่ได้ครับทุกคน ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาดู ทีละ ธาตุแล้วกันเนาะอ่าก็จะมีธาตุน้ำเนาะธาตุไฟธาตุลมธาตุแสงธาตุมืดธาตุพิเศษแล้วก็ธาตุแห่งเทพนะครับผมนะ ตัวละครก็เนี่ยตรงนี้เราจะได้รับฟรีนะมันแปลงร่างนะตรงนี้นะ นะครับเนี่ย ธาตุพิเศษนะครับตัวนี้เนาะ อ่าแล้วก็จะมีอ่าวูคองเนาะเนี่ย วูคอง มารนะธาตุมืดนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็ได้จากแพ็คเติมเงินเนาะตัวนี้นะครับ อัพขึ้นแปดดาวแล้ว แจกเยอะเหมือนกันนะครับทุกคนนะ เดี๋ยวเรามาดูระบบอัปเกรดตัวละครครับ ก็จะมีให้เราใส่อุปกรณ์เนาะก็ จะมีให้เราอัพเลเวลนะครับใส่อาวุธอาวุธนะครับอัพเลเวลได้เลยครับ เอาเลื่อนคงเลื่อนขั้นอะไรต่างๆนะนะครับผม การอัพดาวนะครับอัพดาวหาตัวซ้ำมาหนึ่งตัวเนาะถ้าเราจะขึ้นหนึ่งดาวแดงหรือว่าหกดาวนะครับ อ่า แล้วก็ จะมีในส่วนของแจกกาชาปองนะสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับผมลืมบอกตอนต้นคลิปเนาะมันแจกประมาณ หนึ่งพัน โลนะทุกคนนะหรือว่า หนึ่งพัน ใบเนาะ นะครับอันนี้ผมยังผมยังไม่ได้เปิดนะ ตู้กาชานะครับมีหลายตู้นะสำหรับเกมนี้ แนะนำให้เปิดตู้ ขั้นสูงนะครับตู้นี้ แล้วก็จะมีตู้แบบเลือก ธาตุได้เนาะอ่า ก็สลับตัวละครนะครับ ให้เรามาดูตู้กาชาก่อนเนาะ เปิดครั้งละหนึ่งร้อยใบแล้วกันเนาะ ไป ปึ๊บโอ้โหตัวละครห้าดาวมาครับทุกคน เลทนะดูดูเลทในการออกก่อน ตัวละครห้าดาวนะครับจะออกอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ไปสุ่ม ครั้งละร้อยใบไป ประมาณนี้เห็นไหมครับ สิบใบก็ได้ เลือกเอาเนาะ แอนิเมชันนะครับอันนี้ผมกดแบบหนึ่งร้อยใบมันจะไม่ดู แอนิเมชันนะ ประมาณนี้ครับ แบบเลือกฝ่ายก็นะครับแจกเหมือนกันเนาะหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยใบนะ เลือกฝ่ายแสงมืดดีกว่านะครับ ได้เป็นเศษมานะครับผม อ่า แล้วก็จะเป็นในส่วนของการใช้คูปองบัตรเติมเงินฟรีเนาะที่เรากดรับจากตรงนี้เนาะ ที่การใช้ก็ให้เราหาแพ็คที่เราต้องการที่จะซื้อได้เลยครับผมอย่างเช่นผมจะซื้อแพ็คนี้ แพ็คนี้เนาะ หนึ่งพัน หยวนนะกดติ๊กเข้าไปครับ เนี่ยเห็นไหมครับมันก็จะถามเราเนาะว่าจะใช้คูปองไหมแล้วก็กดด้านขวายืนยันเลยครับผมเรียบร้อย ได้รับแล้วนะแค่นี้เองนะครับผมนะ แจก วี พี สิบด้วยนะ เรามาเล่นดูครับผมสำหรับเกม thestrongesthunter นะครับผมนะเป็นเกมมือถือจัดทีมเหล่าฮีโร่เทพนิยายแฟนตาซีนะครับผมนะเปิดใหม่ของค่าย x เจ็ด Game นะ สำหรับภาษาไทยก็ จะอัปเดตเข้ามาในเร็วๆนี้เนาะเล่นได้ทั้งสองระบบนะครับ iOS และ Android ครับผมแจกคูปองบัตรเติมเงินฟรี เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทไทยนะครับผมนะ สำหรับผู้เล่นใหม่นะผมเกมนี้เล่นแบบชิลๆไปเลยเนาะไม่ต้องเติมนะครับผมนะ อ่าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมนะครับขอเล่นเกมอย่างสนุกครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ พอเราเข้ามาที่หน้าดาวน์โหลดของเกม The Strongest Hunter แล้วนะครับผมสิทธิพิเศษที่เราจะได้รับ ได้รับส่วนลดเติมเงิน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ทุกแพ็คเติมเงินครับแล้วก็สำหรับผู้เล่นใหม่ อ่าเริ่มเกมได้รับคูปองบัตรเติมเงินฟรี หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อยแปดสิบ หยวนหรือประมาณ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทไทยนะครับแล้วก็ได้รับ gift code ทั้งหมด สิบสี่ gift code ครับ ให้เรามากดดาวน์โหลดตรงคำว่า Open ครับดาวน์โหลดเสร็จทำการติดตั้งครับ ติดตั้งเสร็จกดคำว่า Open เพื่อเข้าเกมได้เลยครับ